เราจะมาเจาะลึกแนวคิดการจัดการศึกษาที่น่าสนใจมากนะครับ จากเอกสาร แนวทางการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นด้วย 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ ซึ่งเป็นงานที่สพฐหรือก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทำร่วมกับกสศหรือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ
ใช่ค่ะ แนวทางนี้เหมือนเป็นความพยายามจะทำให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สามารถผสมผสานรูปแบบการเรียนรู้ได้หลากหลายเลยค่ะ ทั้งในระบบที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว และก็มีนอกระบบอย่างกศนเดิม หรือการศึกษาตามอัธยาศัย คือการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เป้าหมายหลักจริง ๆ ก็คือลดปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา แล้วก็พยายามตอบโจทย์ผู้เรียนให้หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ครับ งั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าแนวคิดนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไรอะทำไมถึงสำคัญขึ้นมา แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติยังไงบ้างให้พอเห็นภาพรวมกันนะครับ เริ่มที่ต้นตอของปัญหาก่อนเลยทำไมแนวทางนี้ถึงจำเป็นขึ้นมาครับ
ในเอกสารเขาบอกว่าสถานการณ์เด็กหลุดออกจากระบบนี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ อย่างปี 66 ที่ผ่านมามีเด็กเยาวชนอายุ 3 ขวบถึง 18 ปี เกินล้านคนเลย ที่แบบไม่มีข้อมูลในระบบการศึกษาอ่าฮะและยังมีกลุ่มเสี่ยง กลุ่มที่จวนเจียนจะหลุดอีกเกือบเกือบ1,500,000 คน โอ้โห ตัวเลขนี้มันเยอะมากนะคะส่งผลกระทบต่อประเทศแน่ ๆ
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้น่ากังวลมาก แล้วมันก็สะท้อนปัญหาใหญ่เรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โอกาสที่ไม่เท่ากันจริง ๆ ซึ่งพอมองต่อไปมันก็อาจจะนำไปสู่วงจรปัญหาอื่น ๆ อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขาดทักษะแรงงาน หรือบางทีก็เป็นความเสี่ยงด้านอาชญากรรม นี่ก็เลยเป็นที่มาที่รัฐบาลเขามีมติเรื่องมาตรการ Thailand Zero Dropout คือตั้งเป้าจะให้เด็กนอกระบบเป็นศูนย์ให้ได้ และแนวคิดหนึ่งโรงเรียน 3 รูปแบบนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในนั้นล่ะค่ะ เพื่อสร้างทางเลือกให้เด็ก อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นหัวใจหลักจริง ๆ ของหนึ่งโรงเรียน 3 รูปแบบก็คือ การที่โรงเรียนโรงเรียนเดียวเนี่ยสามารถบริหารจัดการการเรียนรู้ได้ครบเลย ทั้ง 3 รูปแบบที่ว่า คือในระบบ นอกระบบ และก็ตามอัธยาศัย ให้มันเชื่อมเชื่อมกันไป ไม่ได้แยกส่วนกัน
ถูกต้องเลยค่ะคำสำคัญมาก ๆ เลยคือความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ ทั้งเนื้อหา หลักสูตรที่ปรับได้ หรือว่าระยะเวลาเรียนที่ไม่ต้องเป๊ะ ๆ วิธีจัดการเรียนการสอน การวัดผลประเมินผลอีก คือทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้มันสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนแต่ละคนจริง ๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่เขาเรียกว่าผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายเฉพาะนะคะ
กลุ่มเป้าหมายเฉพาะ อ๋อ หมายถึงใครบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
หลักๆ ก็จะเป็นเด็กที่เคยหลุดจากระบบไปแล้ว แต่อยากกลับมาเรียนใหม่ หรือกลุ่มที่แบบเสี่ยงมากๆที่จะออกกลางคัน รวมไปถึงผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษต่างๆ ด้วยค่ะ ที่ระบบโรงเรียนแบบเดิมๆ อาจจะ ไม่ค่อยตอบโจทย์พวกเขาสักเท่าไหร่
ฟังดูเป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับ แล้วในทางปฏิบัตินี่เขามีขั้นตอนแนะนำไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในเอกสารเขาก็เสนอแนวทางไว้ 5 ขั้นตอนหลักๆ นะคะ 1 ก็คือต้องพัฒนาคนก่อน ทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากร ให้เข้าใจให้พร้อมปรับตัว 2 คือพัฒนาระบบข้อมูล ระบบสารสนเทศ อันนี้สำคัญมากอย่างพวกระบบ DMC หรือระบบติดตาม Thailand Zero Dropout เพื่อเห็นข้อมูลเด็กชัดๆ เป็นรายคน 3 อันนี้หัวใจเลย คือการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นจริง ๆ 4 คือต้องสร้างการมีส่วนร่วมสร้างเครือข่ายทั้งชุมชน องค์กรต่างๆ และ 5 ก็คือต้องมีการนิเทศติดตามผล แล้วก็ใช้กระบวนการ PLC หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพมาช่วยพัฒนาต่อเนื่องค่ะ
น่าสนใจครับ ถ้าเราเจาะไปที่ขั้นตอนที่ 3 เรื่องการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นนี่ มันมีรายละเอียดอะไรที่แบบจับต้องได้บ้างครับ
ส่วนนี้สำคัญมากค่ะ อย่างเรื่องหลักสูตรเนี่ย ก็เปิดช่องให้โรงเรียนเอาหลักสูตรแกนกลางมาปรับใช้ ให้เข้ากับเด็กหรือบริบทของตัวเอง หรืออาจจะพัฒนาเป็นหลักสูตรบูรณาการไปเลยก็ได้ หรือทำเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นทักษะเฉพาะทางตามที่เด็กสนใจ ส่วนวิธีการเรียนรู้ก็โอ้โหหลากหลายมากค่ะ มีทั้งแบบเรียนรายบุคคล เรียนเป็นกลุ่มเล็กๆ หรือครูไปพบผู้เรียนที่บ้านที่ทำงานก็ได้ทำโครงงานใช้เทคโนโลยีช่วยสอน หรือแม้แต่ไปเรียนรู้ในสถานประกอบการจริง ๆ ก็ยังได้ค่ะ
โห หลากหลายมากจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องการวัดผลล่ะครับ พอรูปแบบมันต่างกันขนาดนี้ จะวัดผลยังไงให้มัน แฟร์ๆครับ
เขาเน้นการประเมินตามสภาพจริงค่ะ หรือที่เรียกว่า authentic assessment คือดูจากสิ่งที่ผู้เรียนทำได้จริง ใช้ผลงานจริงเป็นตัววัดไม่ใช่แค่สอบอย่างเดียว อาจจะใช้วิธีสังเกตพฤติกรรม สัมภาษณ์ ดูแฟ้มสะสมงาน หรือดูผลงาน ดูชิ้นงานที่ทำออกมา และที่สำคัญมากๆอีกอย่าง คือกลไกเรื่องการเทียบโอนผลการเรียนค่ะ
การเทียบโอนอันนี้น่าสนใจมากครับ มันจะช่วยให้เด็กที่อาจจะเรียนเรียนหยุดหยุดหรือมาจากระบบอื่นสามารถต่อติดได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เอกสารนี้เน้นย้ำเรื่องนี้มาก คือให้เทียบโอนได้ทั้งระหว่างรูปแบบเดียวกัน หรือจะข้ามรูปแบบก็ได้ หรือแม้แต่เทียบโอนความรู้ประสบการณ์ที่ได้จากการทำงาน จากชีวิตประจำวัน การเรียนรู้นอกห้องเรียนต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนไม่ต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่หมด มันเสียเวลาเสียกำลังใจนะคะ ส่วนความท้าทายในทางปฏิบัติก็คงมีแหละค่ะ แต่หลักๆ คือต้องมีเกณฑ์ที่ชัดเจน แล้วก็ทุกฝ่ายต้องเข้าใจร่วมมือกัน
ครับ ฟังดูมีขั้นตอนชัดเจนขึ้นนะครับ แต่เพื่อให้เห็นภาพจริง ๆ อยากทราบว่ามีตัวอย่างไหมครับ โรงเรียนที่เขาลองเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้แล้วมัน work จริง
มีค่ะ มีตัวอย่างที่น่าสนใจมาก คือโรงเรียนเนกขัมวิทยาที่ราชบุรี เขาเอาแนวคิดเนี้ยไปทำเป็นโครงการชื่อบวรสร้างโอกาส คือบ้านวัดโรงเรียนช่วยกัน แล้วมันช่วยลดปัญหาเด็กออกกลางคันได้จริงนะคะ เขามีการพัฒนาหลักสูตรที่บูรณาการกับชีวิตจริงของเด็กในชุมชน อย่างเช่นมีหลักสูตรวิถีชุมชนคนสวนมะพร้าวสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่น หรือแม้แต่บูรณาการกับการเลี้ยงวัว ซึ่งมันเป็นอาชีพจริง ๆ ของนักเรียนบางคนอยู่แล้วด้วยซ้ำทำให้การเรียนมันเชื่อมโยงกับชีวิตจริง แล้วก็ได้ทักษะอาชีพไปเลยค่ะ
โอ้โห เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ แสดงว่าการเรียนรู้มันไม่ต้องอยู่แค่ในห้องเรียนหรือตำราเนอะ ทีนี้คำถามสำคัญคือ เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ยังไงบ้างครับ
การที่เราเข้าใจแนวทาง 1 โรงเรียน 3 รูปแบบเนี่ยนะคะ มันช่วยให้เราเห็นความพยายามที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ ในการต่อสู้กับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในบ้านเรา คือมันไม่ใช่แค่พูดถึงปัญหา แต่พยายามหาทางแก้ มันเหมือนเป็นความพยายามสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาขึ้นมา เพื่อจะเปิดประตูโอกาสให้กว้างขึ้นทำให้การเรียนรู้มันเข้าถึงง่ายขึ้น ตอบโจทย์ชีวิตจริงของผู้เรียนได้หลากหลายขึ้น ไม่ว่าเขาจะมีพื้นเพหรือมีข้อจำกัดอะไรก็ตามค่ะ สรุปสั้นๆ ก็คือแนวคิด 1 โรงเรียน 3 รูปแบบเนี่ย มันคือความตั้งใจที่จะสร้างระบบการศึกษาให้มันยืดหยุ่นขึ้น โอบรับความแตกต่างหลากหลายมากขึ้น เพื่อให้เด็กและเยาวชนทุกคน โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะเปราะบาง หรือต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ สามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้ ไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วก็พัฒนาตัวเองได้เต็มศักยภาพตามวิถีชีวิต ตามความจำเป็นของแต่ละคนจริง ๆ ค่ะ
เป็นความพยายามที่น่าเอาใจช่วยจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้อาจจะมีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ถ้าสมมติว่าแนวคิด 1 โรงเรียน 3 รูปแบบนี้ มันสามารถขยายผลได้จริง เอาไปปรับใช้กันอย่างกว้างขวางทั่วประเทศได้สำเร็จจริง ๆ เนี่ย ภาพรวมการศึกษาการเรียนรู้ของเด็กไทยในระยะยาว มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้าง แล้วนอกเหนือจากบทบาทของโรงเรียนแล้วเนี่ยบทบาทของครอบครัวชุมชน หรือภาคส่วนอื่น ๆ มันจะสำคัญมากน้อยแค่ไหนในการช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้ไปถึงเป้าหมายอย่างยั่งยืนครับ และนี่ก็คือสาระสำคัญนะครับ จากการเราได้ลองสำรวจเจาะลึกในเอกสารแนวทางการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นด้วย 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ ก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยจุดประกายความคิดเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาของพวกเราทุกคนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ